เอ๊ะยังไงนะซีซั่นสี่นายเอ๊ะกับ Expert ผมนายเอ๊ะและ
น้องโอ๊
จะมาไขข้อสงสัยจาก Expert ตัวจริงเรื่องวิทย์ สัปดาห์นี้เป็นเรื่องอะไรไปฟังกันครับ
เคยไหมครับ กินอาหารหลังแปรงฟัน รู้สึกว่ารสชาติอาหารไม่เหมือนเดิม ยาสีฟันทำให้ต่อมรับรสเพี้ยนจริงหรือ ไปหาคำตอบกันครับ
จริงครับ โดยทั่วไปยาสีฟันประกอบด้วยสารสำคัญที่ช่วยขจัดคราบและป้องกันฟันผุ หนึ่งในนั้นมีสารชื่อว่าโซเดียมลอริลซัลเฟต เป็นสารที่ทำให้เกิดฟอง และมีส่วนทำให้ไขมันฟอสโฟลิพิดที่เคลือบอยู่ที่ลิ้นแตกตัว และถูกชะล้างออกขณะแปรงฟัน ส่งผลให้ลิ้นเสียสมดุลในการรับรสขณะเดียวกัน กลับเพิ่มต่อมรับรสความขมขึ้นมาแทนครับ เมื่อทานอาหารที่มีรสขมเล็กน้อย เราจะรู้สึกขมมากกว่าปกติ หรืออาหารบางชนิดจะรสชาติจืดตามลงไปด้วยล่ะครับ แต่อาการนี้อยู่ไม่นานครับ หลังแปรงฟันประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที น้ำลายจะเจือจางสารโซเดียมลอริลซัลเฟต จากนั้นต่อมรับรสจะกลับมาทำงานได้ตามปกติ เท่านี้อาหารที่เราทานก็รสชาติอร่อยเหมือนเดิมแล้วล่ะครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอ๊ะคงยองไม่ได้แน่ๆ ถ้าของที่ชอบกิน มีรสขม ขอบคุณครับนะเอ๊ะ
ติดตามนายเอ็กกับ Expert ทุกวันพุธทางช่องทาง Facebook Instagram YouTube NSMThailand และ SoundCloud Podcast The Cube Podcast เวลาเที่ยงตรง และ TikTok NSMThailand เวลาสองทุ่มตรง เอ๊ะยังไงนะซีซั่นสี่นายเอ๊ะกับ Expert